ผมว่ามันแจกฟรีพี่น้อง มื้อนี้ผมอยู่หน้าเซเว่นครับ นี่ครับ เซเว่นซอย นาคสุวรรณครับ ทั้งกลางซอย เพิ่นขายผักพี่น้อง ปกติเฮาเห็น คนขายผักสิอยู่นำตลาด นี่เป็นการขายผักรูปแบบใหม่พี่น้อง ขายผัก อยู่ในซอยเลิกได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายอยู่หน้าเซเว่นนะครับ มื้อนี้มาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นขายแต่ผักได้พี่น้อง ขายหมูขายเนื้อขายไก่นำครับ ปกติแล้วเราก็จะเห็น คนขายของ ประเภทขายผัก อยู่ตามตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ถือว่าเพิ่นกะ เปิดขายอยู่หน้าเซเว่นพี่น้องนี่ ในซอยครับ ขายซูแนวครับ ขายผัก ขายหมู ขายไก่ บักฮุง บักนาว นี่ครับ
สิบห้าสามห้า มันจะบาท
มีหอดมันพี่น้อง
สามห้าสี่สิบเป็นห้าสิบบาท แล้วความ
ถือว่าเป็นไอเดียดีได้พี่น้อง ผมบ่ค่อยเห็นเด้ ขายผัก หน้าเซเว่นนะ มีบักฮุง มี เห็ดเข็มก็มีครับพี่น้องครับ นี่ครับแนวเป็นขายครับ นี่มีหมูเด้ มีหมู มีลูกชิ้น แล้วก็มีขาไก่ครับ เป็นไอเดียดีเลยพี่น้อง ปกติเฮาสิขายผัก หรือว่าขายพวกนี้เฮาก็สิไปหา ที่ที่ตลาดนัดนะครับ อันนี้บ่จำเป็นพี่น้อง ว่าแต่ ในซอยนั้นมีชุมชน มีบ้านพักบ้านเช่าหลายๆครับเฮาก็หาทำเลเหมาะๆคือหน้าเซเว่นครับพี่น้อง นี่เพิ่นขายยามมื้อแลงเลยพี่น้อง ขายยามมื้อแลงขายดี นี่ในซอยครับ นี่เขาเอิ้นว่าซอย นนทรีสิบสี่นะครับ หรือว่าซอยนาคสุวรรณนะครับพี่น้อง ผมมาซื้อของเซเว่นพอดี ผมก็เลยเห็น โอ้ เป็นไอเดียดีพี่น้อง บ่ใครมีผู้ขายเด้ หน้าเซเว่น นี่นี่เบิ่งไว้พี่น้อง ผู้ใดคิดสิค้าขาย นั่นเห็นบ่ ขายได้เรื่อยๆเลยครับ บักทั่วหมูสินะครับ นี่ครับ มีหน่อไม้ มีบัก กระท้อนพร้อมบักม่วง บักอือไข่ โอ้ ใบเตย แล้วก็ ผักหนอกครับ ผักบุ้ง ผักคะน้าครับ โอ้ มีสุแนวครับพี่น้อง ผักกะแยงก็มีแล้วผักกะแยง ผักกะแยง
ไปห้าใบ
ผักติ้ว ลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ ขายดีครับพี่น้อง เป็นไอเดียดีผมว่า ไปพฤศจิ ขายพวกผัก พวกของอยากของกิน เนื้อสด หมูสด ไก่สดนี่ก็ เพิ่นก็แช่ไว้ครับ กล่องโฟมครับ กล่องโฟม มีหมู มีไก่ มีหมู มีไก่ มีขนมจีน นี่ครับผมซื้อมาแล้วครับพี่น้อง หมู หมูสับครับ ยี่สิบบาทพี่น้องเลยเห็นบ่ ลูกค้าเลิกงานกะมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ผมถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ สำหรับไผสิขาย ประเภท ผักแล้วก็ ไก่สดหมูสดเฮาก็เฮ็ดเป็นห่อๆเป็นถุงๆสิครับ หากล่องโฟมมาครับ แช่ครับ